ไอฮัลโหล
เฮ้ยได้สไนด์นี่ไปไปเร็ว
แป๊บนึงตะเบียเดี๋ยวขอเคลียร์ตัวนี้ก่อน
โอ้ยวิ่งซ้ายเลยวิ่งซ้ายเลย เกิดกันครบยัง
ป่าพี่
มาซ้ายให้ไวเลย โอ้ยเหี้ยกระสุนไม่พอแน่ๆเลยวะ ถึงได้บอกต้องเอาแม็กมาเยอะ
พี่เบียร์ริมน้ำมีอีกตัวนึงว่ะใครอยู่ข้างหน้าอาเพกซ้ายมือริมน้ำ ตัวผู้หญิงเมซี่เดินข้างหน้าเดินข้างหน้าข้างหน้ามึง เอียงซ้าย
ปล่อย ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน ไปหาตัวนิ่งๆจริงก่อน
พี่
โอ้ยชุดสวัสดด้วย
จะเข้า สว่างเหรอมันจะเข้าหลังมาเก็ตนะ
มันต้องปล่อยไปน่ะต้องปล่อยมันก่อน
ด้วยมีสองตัวสองตัว หลังคาตำรวจจะเป็นอะไร
ไอ้กูโดนไอ้กูโดนสีส้มเห็นป่ะเดี๋ยวเพิ่งยิงนะ เอายังเอายังเอาตัวมาวินก่อน
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง
เอาเลยยิงเลยยิงเลย
หนึ่งสองสาม
ซ้ายสองซ้ายสอง
มึงยิงตัวไหนกันบอกให้ยิงตัวเดียวกัน
บ้านเล็กหนึ่ง
สไนอยู่หลังคาตำรวจไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
เฮ้ยมุมมุมจุดส้มมีมุมจุดส้มมี ข้างบนข้างบนข้างบนตรงตรงตรงเสา
สไนเหรอใช่ไหม
ไม่ไม่คนคนตะเบียตรงเสาตรงเสา
ไม่ก็จะยิงสไน
เห็นแล้ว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 
นั่นสไนใช่ไหม
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันหลบกู
ไอ้บูบูใครวะผมดูหลังตะเบีย เดี๋ยวมีตัวซ้อน
หาเก็บดีเอ็กก่อนแล้วกัน
มีพี่มีมีบนบนหัวมาตัวนึง บนหัวมาตัวนึงพี่พี่
ดีเอ็กไม่มี เล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้แล้วต้องโยนออกแล้วเบียร์
ไม่ได้แล้ว
ไปไปไปมุฟหนี โอ้ยมัน
ไหนอะ
วี เอส เอส นะได้มันกว่านี้ ทนายมันอุ้ยเหรอ
ตะเบียนต้นใหญ่
ตำรวจ
ตอนไหน
ต้องมูฟถอยมาต้องมูฟถอยมา
ถอยไม่ทันพี่
เออยิงเนี่ยนะ ต้นขาวต้นขาวตัวนึง
ตอนไหนกัน
ต้นใหญ่อะตะเบีย
โอ้ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
หลังเข้า
มาเรื่องมาเรื่องกูยิงไง
กดให้ฝั่งหมดแล้ว ตายปะ
ตาย
เฮ้ยกูตายเฮีย
อยู่ไหน
ตรงศพผมเนี่ย เนี่ยวิ่งมาต้นหน้าแล้วตะเบีย
เฮ้ยมาช่วยกูก่อนมาช่วยกูก่อน
ไปแล้ว
เฮ้ยมันชาร์จตะเบียแล้วหลงชาร์จตะเบียเอามาดิชาร์จตะเบีย
ตะเบียลำบากว่ะสองทางตะเบียสองทาง ขวาก็มานะขวาเราก็มาตรงนั้นเลย
ตรงไหน
ว่า
ต่อ
พี่พี่พี่ พี่ไปก่อนพี่เดี๋ยว
ตัว
ตายตายตายมันตายแล้ว
ตัวสายตายใช่ไหม
เออ
ขวาตัวขวาแล้วนะ
ตอนไหนวะ ตาย
โอเค ลองวัด
เออไอ พาตะเบียไป
เก็บดีเอ็กก่อนนะ
จัดจัดเลยตลาดนะตลาดมีตัวนึงนะ
เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่มีดีเอ็กเว้ยเออ
ดีเอสศพกูอ่ะไอเจมดีเอสศพกูอ่ะ
ตะเบียหลังเข้าตะเบียหลังเข้าเนินเนินเนิน น้ำเกิดอีกหลายตัวเลย
กูโชว์ริมน้ำให้
เนินไหนวะ เนินไหนวะ ไหนวะ
เนี่ยเนินหน้าของเนี่ย แต่ว่า
โอ้โหไอ้เหี้ยไหนวะ ตาย
ตาย นี่มีดีเอ็กว่ะ
เอ็กซ์ศพกูไม่มีเหรอ
หาอยู่เนี่ยเดี๋ยวแล้ว
เออ วีแซดเอาไปใช้ก่อน
อยู่ไหนหลังเนินอยู่ไหนตัวเดียวกันปะ
ตะเบียร์ริมน้ำเกิดตะเบียร์เต็มเลย
ไปเก็บดีเอ็กซ์ให้หน่อยดิ ต้องมาเก็บ
ตะเบียเก็บตะเบีย ก็ไม่มีว่ะ
กูมีกูมีกูมี
โอ้ริมน้ำห้าตัวเนี่ย
เมาเมาเมาโลมาโลที่กู
เออ drop ไปเลย drop ไปเลย drop ไปเลย
drop ไปแล้ว drop drop ไปที่ศพ drop ไปที่ศพข้างหลัง
ฮัลโหลเกิดริมน้ำห้าตัวตะเบีย ไอ้เจ๊มันวิ่งไปหลังอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไหนเอ้ยเจอแล้ว
เออข้างหน้าข้างหน้าเลย สองตัวสองตัว ตัว
เจมดูไว้ อย่าออกอย่าออกนะอย่าออกนะกูช่วย
ตายเลย
ตาย เจมถอยมาเจมถอยมา ถอยไปอีกได้ไหมถอยไปอีกได้ไหมเจมถอยมาถอยมา ตามมาตามมาตามมา
เบียร์หลังเข้าเบียร์หลังเข้า
เออตามมา
มันหมอบมันหมอบ เย็บเหลือสองอันนะ
โหยเฮียเอ้ย ถ้าเป็นสไนอื่นนะมึงไอสัตว์ไม่รอดเคลียร์ผีดิเคลียร์ผีดิ
มาแล้วก็มาหลังน้องเจมก็มา
เร็วๆเจมส์เอ้ยเร็วๆใครที่จะมาเสริมอ่ะเหลือสองคนนานแล้วเนี่ย
แต่แคมป์อยู่อย่างงี้ใช่ไหม
เบียร์เบียร์เลี้ยงเลี้ยงเกาะกลางน้ำหน่อยเลี้ยงเกาะกลางน้ำหน่อย
โอ้ไม่ได้
เฮ้ยไม่หาตัวห้าตัวเลยฮัลโหล
ตายอีกหนึ่ง
ทำติดไม่ติดก่อนไม่ติด
กลางน้ำเหรอ
กลางน้ำมีตัวกลางน้ำมีตัว
แป๊บแป๊บแป๊บ
เย็นกลางน้ำยัง
ตาย
เออ
เฮ้ยมามาเรื่องมา
กูตายกูตาย